ดัดไปไม่ต้องกลัวหรอก เสียตังค์เยอะ3 ตัวก็ได้
เดี๋ยวเขาก็มาสั่งอีก
ก็ปีหนึ่ง
ไม่ต้องว่า
30-40 คันก็ยังซื้อได้
พี่เราไปลูกพี่ผมเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
เสนอไปเสนอให้ลูกพี่ลูกพี่เขาไม่แต่งเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ให้ ทำให้แต่มันถูกใจอ่ะก็พอ ดับเสียแล้วเขาไม่กลัวหรอกแค่นี้ ทำให้ดี ทำให้ไว ทำแล้วต้องถูกใจ
ไป
งานต้องสวย ส่องดีๆส่องดีๆ
อ่ะเอาเลย สูงมั้ง ทางนั้นไม่สูง
พอละ พอ มันต้องมาตรฐานดิ
สูงอ่ะ
มีไหม
ปึ๊บเลย
มีไหม ISO มีไหม
น่ะเห็นไหม
เห็นไหม มันต้องมาตรฐานนี่มีไหม ISO อ่ะ เราต้องทำให้มันได้มาตรฐาน
ระดับ ABC ครับ
งานมันต้องเป๊ะ ไม่เอาแบบโพเวทีไม่เอา แหม โอเคถอย
เซ็นเซอร์ก็ไป
เซนเซอร์
ยอด
ของเครื่องมือเขาทันสมัยจะตาย ไม่ใช่ดัดกับต้นมะม่วงที่ไหน
มันหมดยุคแล้ว
มันหมดยุคต้นมะม่วงแล้ว ตรงไหมตรงแล้ว
นะเดี๋ยวมันไปซ้อนกัน
สองเลย โชะนั่นไง
นี่ไปบนดีกว่า
เอาพี่แล้วไอเดนขึ้นเอาโยงขาล่างเอาเป็นหยังปล่อยเลยเออปล่อยเลย
โบบะ
ยอด
สุดยอด เห็นไหมเป๊ะ
ไม่ต้องง้างอ่ะเซ็นเซอร์นี่ไม่ต้องง้างเลย
ไม่ต้องง้าง
โยนเลยโป๊ะเลย
ถ้าเที่ยวแรกนี้จบแล้วเที่ยวแรก ทำยังไงจะได้ตามตัวอย่าง
ได้ไปแล้วทำตัวอย่างไว้ตัวหนึ่งครับ
นี่อันนี้ตัวอย่างครับ ผมจะทำยังไงได้เหมือนตัวอย่าง ดูตัวอย่างครับ ครับ เสียครับ งานเสร็จแล้วเด้อมาเอาเด้อให้น้องมาเอาเด้อเสีย เดี๋ยวให้น้องมาเอานะเสียนะ